ชงกาแฟในเมนูสูตรต่างๆเลยนะคะ โดยใช้เครื่องชงตัว Maximus ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็จะมาชงกาแฟในเมนูสูตรต่างๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะยกมา ห้า เมนูก็แล้วกันนะคะ โดยใช้เครื่องชงตัว Maximus ค่ะ ในการสกัดน้ำกาแฟออกมาแล้วก็เครื่องบดนะคะ หน่อยก็จะเอาควบคู่เป็นเครื่องบดปอนโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นเซตมีเซตคู่อยู่ด้วยเช่นกันนะคะหรือว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะเปิดร้านใหม่ แล้วก็มองหาเครื่องดีๆอยู่นะคะ ไว้สำหรับเปิดร้านเล็กๆ จะแนะนำเป็นเครื่องตัวนี้เลยค่ะ ก็จะมี สาม สีให้เลือกค่ะ มีสีดำสีขาว สีลายไม้นะคะ
Okay.
สมรรถภาพในการใช้งานของเขาอะค่ะ ตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แก้วนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านมากๆเลยเนาะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มชงกันเลยดีกว่าเนาะ ส่วนในตรงนี้นะคะ หน่อยก็ได้ทำการเช็คช็อตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาชง เมนูแรกนะคะ หน่อยก็จะชงเป็นสูตรเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นด้ามชงตัวนี้เลย เป็นด้ามชงสองช็อตนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะดึงน้ำออกมาสี่ออนค่ะ หน่อยก็จะชงเป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนนะคะ เราก็เลือกใช้เป็นถ้วยโดนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กาแฟหกโดยรอบเนาะ ตัวนี้ก็วิธีการใช้งานง่ายๆเลยค่ะ พอเราใส่ถ้วยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็สามารถนำมาเคาะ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 ได้นะคะ นี่เลย กาแฟก็คือไม่มีการหกเลยนะคะ เราก็พยายามดูสายกาแฟของเรานะคะ ให้สายกาแฟของเราเนี่ยคืออยู่ในเส้นที่เราอยากจะได้สูตรแก้ว สิบหก ออนนะคะ หน่อยก็จะชงเป็นสูตรหวานปกตินะคะ ก็คือจะใช้ส่วนผสมของนมผสมตัวนี้ค่ะ หนึ่งออนครึ่งนะคะ ปุ๊บใส่ลงไปเลย วันนี้นะคะหน่อยใช้เลือกใช้เป็นกาแฟเบอร์ห้าค่ะ นั่นก็คือเอสเปรสโซ่เนาะ มีสีที่เข้มข้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าการสกัดกาแฟจากเครื่องตัวเล็กก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะคะ อยู่ที่เทคนิคการชงของแต่ละคนด้วยเนาะ เป็นไงคะ สีเข้มข้นมากเลย ซึ่งตรงนี้นะคะจะสังเกตว่าหน่อยจะใส่น้ำแข็งมาก่อนนะคะ เต็มแก้วเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวพอน้ำแข็งใส่น้ำแข็งน้อยปุ๊บมันละลายแน่นอนนะคะ ก็คนๆให้ลูกค้านิดนึงก่อนค่ะ เพื่อที่ลูกค้าดูดขึ้นมาปุ๊บจะได้เย็นทั้งแก้วนะคะ เอสเปรสโซ่เย็นพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นไงคะ การชงกับเครื่องขนาดเล็กนะคะ ก็ชงออกมาได้หน้าตาน่าทานด้วยนะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นเหมือนคล้ายๆคลึงกับตัวชงเครื่องใหญ่เลยนะคะ เมนูต่อไปนะคะ หน่อยก็จะชงเป็นสูตรอเมริกาโน่เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าอเมริกาโน่ของเรานะคะ จะสกัดน้ำกาแฟออกมาได้อร่อย หรือว่ามีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่ะอเมริกาโน่นะคะ เราก็จะดึงน้ำกาแฟมาสามออนค่ะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะก็สามารถเซตตั้งค่าได้นะคะสำหรับหนึ่งออนสองออนนะคะ หรือว่าตั้งค่าเป็นแมนนวลนะคะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มน้ำร้อนเนาะโอเคสามออนเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ดูสีกาแฟค่ะ ความเข้มข้นครีม่านะคะ สกัดออกมาได้ดีมากๆเลยเนาะอเมริกาโน่นะคะ หน่อยก็จะใส่ความหวานมาที่หนึ่งออนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็สามารถลดเพิ่มตัวไซรัปตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวที่หน่อยชงเนี่ยก็คือจะชงเป็นสูตรหวานปกตินะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะหวานมากเกินไปนะคะ สำหรับบางคนก็แบบชอบแบบไม่หวานเลย เราก็ใส่น้ำลงไปได้เลยนะคะ สำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนค่ะ ของเหลวในแก้วเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ หก ออนเนาะความเหมาะสมนะคะ เราก็จะได้ความเต็มแก้วพอดีเลย หน่อยจะเติมน้ำเปล่าไปถึงถึงหกออน ปึ๊บ คนให้ลูกค้าก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ได้น้ำกาแฟที่เย็นทั้งแก้วเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะไปเมนูต่อไปนะคะ นั่นก็คือคาปูชิโน่เย็นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำน้ำกาแฟเลยอ่ะหน่อยก็จะมีตัวนี้นะคะในการทำฟองนมนะคะ เมนูร้อนเป่า steam ร้อนนะคะ เมนูเย็นเราทุกอย่างก็ต้องเย็นนะคะ แม้กระทั่งฟองนมก็ต้องใส่ฟองนมเย็นด้วยเนาะหน่อยทำการแบบปั๊มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ฟองนมมาเนาะโอเค ก่อนจะไปทำกาแฟควรทำฟองทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้เขาเกิดการเซตตัวนิดนึงอืม อ่ะคาปูชิโน่เย็นนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟสองช็อตเหมือนเดิมค่ะ แต่เราดึงน้ำกาแฟมาสามออนนะคะ นะดูสายกาแฟค่ะ ถ้าสายกาแฟของเราไหลไวเกินไปนะคะ เราก็จะไม่เอาให้ลูกค้าเนาะ ความเข้มข้นนะคะ หรือว่า รสชาติของกาแฟค่ะ มันก็จะเบาลงด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไหลช้ามากๆเลย มีความแบบไหลเป็นสายแบบหยดติ๋งๆแบบนั้นนะคะ ก็จะมีความขมความไหม้นะคะ หรือว่าความเข้มข้นที่มันโดดเกินไปนะคะอ่ะโอเค เราก็กดเพิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมได้เลย หน่อยก็จะใส่ความหวานมาที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ปึ๊บ นี่ สีน่าทานมากๆเลยค่ะ กาแฟ อย่าลืมใส่ฟองนมให้ลูกค้าทุกๆครั้งนะคะ คาปูเย็น ฟืบ ถ้าหากว่าเรา ปั๊มไว้ก่อนนะคะ หรือว่าเซตตัวฟองนมไว้ก่อนนะคะ เขาก็จะอยู่ เซตตัวให้เรานะคะ ก็จะแข็งแล้วก็สามารถแบบตักใส่แบบนี้ได้เลย หรือใครอยากจะได้ซอสช็อกโกแลตนะคะ มาแปะบนหน้าก็ได้เนาะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ คาปูชิโน่เย็นค่ะ เมนูต่อไปค่ะ ก็คือลาเต้เย็นนะคะ ซึ่งลาเต้เย็นเดี๋ยวเราก็จะมีส่วนผสมของนมสดเนาะ ลาเต้เย็นนะคะ หน่อยก็จะ กดน้ำมาที่ สอง ออนนะคะ ตอนนี้เราเข้ากำลังเข้าสู่เมนูที่สี่นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อยากจะรู้ค่ะว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงนะคะ การทำงานก็แบบนี้เลยค่ะ เหมือนที่หน่อยทำเลยนะคะ ก็คือทำเรื่อยๆค่ะ เราได้เมนูอะไรมาเราก็จะมาสกัดน้ำกาแฟนะคะ แล้วก็ไปผสม เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลาเต้เย็นนะคะ ได้น้ำกาแฟมาสองออนค่ะ ปึ๊บ ใส่ความหวานนะคะ หวานปกตินะคะ หนึ่งจุดห้า เราก็ใส่นมสดนะคะ มาที่สองออนครึ่งค่ะ ชึบ นี่ สองออนครึ่งนะคะ ที่เหลือนะคะ น้ำกาแฟ สองออนค่ะ ใส่ลงไปเลย อืม ทีนี้มีคำถามมาค่ะว่าลาเต้ค่ะ เราไม่ใส่ฟองนมเหรอคะ ทำไมที่อื่นเขามีใส่ฟองนมด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่า แล้วแต่ละร้านนะคะ ว่าอยากจะเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบไหนจะใส่เป็นวิปปิ้งครีมก็ได้ค่ะ หรือว่าใส่เป็นฟองนม หรือว่าใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละสูตรของร้านเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มเมนูถัดไปนะคะ เป็นเมนูสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือมอคค่าเย็นค่ะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ทีนี้ส่วนมอคค่าเย็นนะคะ หน่อยก็จะดึงน้ำกาแฟออกมาสามออนค่ะ ได้น้ำกาแฟสองออนแล้วนะคะ เราก็กดเพิ่มได้เลยเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครถนัดอยากจะใช้เป็นแมนนวลนะคะ กดออกมาทีเดียวสามออนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่ออยากจะไปทำส่วนผสมตรงอื่นก่อนนะคะ เราก็สามารถที่จะมากดสองออนแล้วก็มากดน้ำกาแฟน้ำกาแฟเพิ่มได้นะคะ โอเค เราได้มาสามออนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผสมกันเลย ทีนี้นะคะในส่วนผสมของมอคค่าเนาะ เราก็จะมีนมผสมนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็คือความหวานไม่ต้องหวานมากนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะที่เราใส่ ศูนย์จุดห้า เพราะว่าตัวน้ำโกโก้ผสมเราค่ะ มีความหวานอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าโกโก้ผสมของเรานะคะ ทำยังไง เดี๋ยวหน่อยก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้นะคะ หรือว่าย้อนกลับไปดูในสูตรโกโก้เย็นได้เลยค่ะ เราก็จะใส่โกโก้ผสมนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ออนค่ะ นี่เลย ปึ๊บ ใส่ลงไปเลย ต่อด้วยน้ำกาแฟที่เราได้นะคะ คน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 ให้เข้ากัน โอเค สำหรับคนที่ดื่มมอคค่านะคะ ก็คืออยากได้แบบรสชาติโกโก้เข้ามาช่วย นี่ท็อปหน้าด้วยนมสดนิดนึงนะคะ จะช่วยในเรื่องของความมันด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติแบบกลมกล่อมด้วยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ห้า เมนูนะคะ ห้า สูตรของเราชงกับเครื่อง Maximus นะคะ หรือว่าเป็นเครื่องชงตัวเล็กนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สีสันก็น่าทานเนาะ แล้วก็ชงออกมาได้ไม่แพ้เครื่องตัวใหญ่เลยนะคะ
Okay.
สำหรับคนที่หาเครื่องชงไว้เป็นฟังก์ชันเสริม หรือว่าคนที่เปิดร้านอาหารอยู่แล้ว อยากมีเครื่องชงเล็กๆนะคะ ไว้ไปเสริมให้เป็นแบบเครื่องดื่มกับร้านของเรานะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสมมากๆเลยทีเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของเขามีความเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มชิมตั้งแต่เมนูแรกเลยเนาะ ก็คือเมนูแรกนะคะ เราก็ชงทิ้งมาไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูค่ะว่าความเข้มข้นของเขานะคะ มันจะจืดจางหายไปหรือเปล่าเนาะ อ่า อือหือ ความเป็นรสชาติกาแฟนะคะ ยังไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ แล้วก็มีความเข้มข้นนะคะ เอสเปรสโซ่เย็นจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าความหวานของเขาจะอยู่ในหวานแบบโซนปกติค่ะ ไม่ได้หวานมากหรือไม่ได้โดดมากเกินไปนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าชงกับเครื่อง Maximus ก็มีความเข้มข้นแบบมากๆเช่นเดียวกันนะคะ อร่อยด้วยค่ะ อืม อืม โอเคเลยอะอ่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอเมริกาโน่เนาะ เดี๋ยวหน่อยก็ ลอง ดูค่ะ อืม เอ๊ะโอเคค่ะ ก็คืออันนี้ทานง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ารสชาติกาแฟนะคะ มีความกลมกล่อม เอ่อ เป็นสูตรหวานปกติค่ะ สำหรับคนที่อาจจะ เอ่อ ไม่ชอบความหวานนะคะ ก็อาจจะหวานเกินไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครลด มันสามารถลดเพิ่มหวานได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่า อุ๊ย อร่อยเช่นกันค่ะ อร่อยมากๆเลย อืม โอเคเลย ตัวนี้ใช้ได้ อ่ะ ต่อไปเมนูคาปูนะคะ อืม คาปูชิโน่ค่ะ เขาก็จะให้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ เขามีความแบบนุ่มๆค่ะ ละมุนละมุนนะคะ ด้วยความที่ จิ้มจากด้านบนลงมานะคะ เขาก็จะมีความแบบ soft กว่าเอสเปรสโซ่ลงมานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นแบบ เอ้ย อร่อยเลย สำหรับคนทานกาแฟแบบระดับแบบกลางๆค่ะ ไม่ได้เข้มโดดมากนะคะ ก็คือมีความเป็นนมๆหน่อยๆเนาะ แต่เขาก็มีความเข้มข้นอยู่นะ มีความแบบละมุนนะคะ ต่อไปเมนูลาเต้เย็นนะคะ ลาเต้เย็นแบบนุ่ม นุ่มแล้วก็ละมุน เออทานง่าย ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ยังไงอ่ะ จะให้แยกแต่ละเมนูก็คงจะแบบพูดยากนะคะ แต่ว่าอร่อยเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ค่ะ แบบเขาทานแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ก็คือไม่ได้โดดไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้หวานโดดมากนะคะ มีความแบบเป็นนมสดขึ้นมาเหมือนเราทานกาแฟนมสดประมาณนี้ค่ะ แต่มีความแบบเป็นกาแฟสด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมมอคค่าเย็นนะคะ อืม มอคค่าเย็นนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครชอบที่เอ่อหวานแบบไม่ไม่ไม่ได้หวานมากนะคะ ตัวนี้เหมาะสมมากๆเลยนะคะ ก็คือเขามีความแบบหวานนิดๆแต่ไม่ได้หวานโดด แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นคนชอบทานหวานอาจจะต้องเพิ่มหวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีความเป็น เอ่อโกโก้เข้ามาค่ะ มันมีความแบบเข้มๆเข้ามาด้วยช่วยด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบมีความมันๆของโกโก้ค่ะ มีรสชาติกาแฟที่เข้ามาช่วยแบบทำให้เขามีรสชาติแบบโดดมาอีกอีกทางหนึ่งเลยนะคะทำให้เราทานกาแฟง่ายขึ้นสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากทานกาแฟแบบโดยตรงนะคะ ตรงนี้บอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับ ห้า เมนูนะคะ เป็นเมนูพื้นฐานเลยที่หน่อยได้ชงมากับเครื่องตัว Maximus นะคะ ตัวนี้ก็คือหลายๆคนก็อยากเห็นค่ะว่าการสกัดกาแฟของเขาออกมาดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าซื้อมาปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะมีสมรรถภาพในการใช้งานแบบไหนนะคะ ชงได้ต่อเนื่องแบบไหนนะคะ ก็คือเหมือนที่หน่อยชงเลยนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็สกัดกาแฟออกมาได้ ดีทีเดียวเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านใหม่นะคะ ตรงนี้หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำดีๆนะคะ หรือว่ามีคำติชมใดๆ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับเมนูทั้ง ห้า สูตรพื้นฐานเลยค่ะ แล้วก็ตัวเครื่อง Maximus ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ